สฬายตนวิภังค์ การจำแนกอายตนะโดยละเอียด ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงสฬายตนวิภังค์แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังสฬายตนวิภังค์นั้น จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงทราบอายตนะภายในหก ฉะ อัจฉัตติกานิ อายตานานิ อายตนะภายนอกหก ฉะ พาหิรานิ อายตานานิ วิญญาณหก ฉะ วิญญาณกายา ผัสสะหก ฉะ ผัสสะกายา มโนปวิจาร18 อัฏฐารสะมโนปวิจารา สัตตบท36 ฉัตติงสะ สัตตปทา ในธรรมเหล่านั้น เธอทั้งหลายอาศัยธรรมนี้แล้ว จงละธรรมนี้เสีย และพึงทราบสติปัฏฐานสาม ตโยสติปัฏฐานา ที่พระอริยเสพ ซึ่งเมื่อเสพอยู่ชื่อว่าเป็นผู้สอน สัทธา ควรเพื่อสั่งสอนหมู่ อันเราเรียกว่าเป็นสารถีผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย นี้เป็นอุเทศแห่งสฬายตนวิภังค์ คำที่เรากล่าวแล้วว่าพึงทราบอายตนะภายในหกดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าว คืออายตนะคือตา จักขวายตนัง อายตนะคือหู โสตายตนัง อายตนะคือจมูก คานายตนัง อายตนะคือลิ้น ชิวหายตนัง อายตนะคือกาย กายายตนัง อายตนะคือใจ มนายตนัง คำที่เรากล่าวแล้ว พึงทราบอายตนะภายในหกดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้ว พึงทราบอายตนะภายนอกหกดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าว คือ อายตนะคือรูป รูปายตนัง อายตนะคือเสียง สัททายตนัง อายตนะคือกลิ่น คันธายตนัง อายตนะคือรส รสายตนัง อายตนะคือโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพายตนัง อายตนะคือธรรม ธัมมายตนัง คำที่เรากล่าวแล้วว่า พึงทราบอายตนะภายนอกหกดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้วว่าพึงทราบวิญญาณหกดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าว คือจักขุวิญญาณความรู้แจ้งทางตา โสตวิญญาณความรู้แจ้งทางหู ฆานวิญญาณความรู้แจ้งทางจมูก ชิวหาวิญญาณความรู้แจ้งทางลิ้น กายวิญญาณความรู้แจ้งทางกาย มโนวิญญาณความรู้แจ้งทางใจ คำที่เรากล่าวแล้วว่าพึงทราบวิญญาณหกดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้วว่า พึงทราบผัสสะหกดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าว คือจักขุสัมผัส สัมผัสทางตา โสตสัมผัส สัมผัสทางหู ฆานสัมผัส สัมผัสทางจมูก ชิวหาสัมผัส สัมผัสทางลิ้น กายสัมผัส สัมผัสทางกาย มโนสัมผัส สัมผัสทางใจ คำที่เรากล่าวแล้วว่าพึงทราบผัสสะหกดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้วว่าพึงทราบมโนปวิจาร18ดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าว คือ บุคคลเห็นรูปทางตาแล้วย่อมพิจารณารูป รูปังอุปวิจรติ อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมพิจารณารูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมพิจารณารูปอันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขาไว้ ฟังเสียงทางหูแล้ว ดมกลิ่นทางจมูกแล้ว ลิ้มรสทางลิ้นแล้ว ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกายแล้ว รู้แจ้งธรรมทางใจแล้ว ย่อมพิจารณาธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมพิจารณาธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมพิจารณาธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขาไว้ การพิจารณาฝ่ายโสมนัสหกฝ่ายโทมนัสหกฝ่ายอุเบกขาหกย่อมมีด้วยประการฉนี้ คำที่เรากล่าวแล้วว่า พึงทราบมโนปวิจาร18ดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้วว่าพึงทราบสัตตบท36ดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าว คือโสมนัสอาศัยเรือนหก เคหสิตานิโสมนัสสานิ โสมนัสอาศัยเนกขัมมะหก โทมนัสอาศัยเรือนหก โทมนัสอาศัยเนกขัมมะหก อุเบกขาอาศัยเรือนหก อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหก ในสัตตบท36นั้น โสมนัสอาศัยเรือน6ประการอะไรบ้าง คือ โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งรูป ที่พึงรู้แจ้งทางตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ น่ารื่นรม อิทธานัง กันตานัง มนาปานัง มโนรมานัง ประกอบด้วยโลกามิตร อันเป็นของตนได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงรูปที่ตนเคยได้มาก่อน อันล่วงไปแล้ว ดับไปแล้ว แปรปรวนไปแล้ว โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่า โสมนัสอาศัยเรือน โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย โสมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พิจารณาเห็นการได้เฉพาะซึ่งธรรมที่พึงรู้แจ้งทางใจ ที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ น่ารื่นรม ประกอบด้วยโลกามิตร โดยเป็นของอันตนได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงธรรมที่ตนเคยได้มาก่อน อันล่วงไปแล้ว ดับไปแล้ว แปรปรวนไปแล้ว โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่า โสมนัสอาศัยเรือน เหล่านี้แล โสมนัสอาศัยเรือน6ประการ ในสัตตบท36นั้น โสมนัสอาศัยเนกขัมมะ6ประการอะไรบ้าง คือ เพราะรู้ความที่รูปทั้งหลายนั่นแลว่าไม่เที่ยง เห็นความแปรปรวน ความคลายกำหนัด และความดับว่า รูปในกาลก่อนและในบัดนี้ ทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ตามที่เป็นจริงอย่างนั้น เพราะเห็นด้วยปัญญาอันชอบ โสมนัสย่อมเกิดขึ้น โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่า โสมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่เสียงทั้งหลายนั่นแลว่าไม่เที่ยง โสมนัสย่อมเกิดขึ้น เราเรียกว่า โสมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่กลิ่นทั้งหลายนั่นแลว่าไม่เที่ยง โสมนัสย่อมเกิดขึ้น เราเรียกว่า โสมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่รสทั้งหลายนั่นแลว่าไม่เที่ยง โสมนัสย่อมเกิดขึ้น เราเรียกว่า โสมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่โผฏฐัพพะทั้งหลายนั่นแลว่าไม่เที่ยง โสมนัสย่อมเกิดขึ้น เราเรียกว่า โสมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่ธรรมทั้งหลายนั่นแลว่าไม่เที่ยงเห็นความแปรปรวนความคลายกำหนัดและความดับว่า ธรรมในกาลก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ตามที่เป็นจริงอย่างนั้น เพราะเห็นด้วยปัญญาโดยชอบโสมนัสย่อมเกิดขึ้น โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโสมนัสอาศัยเนกขัมมะ ในสัตตบท36นั้น โทมนัสอาศัยเรือน6ประการอะไรบ้าง คือโทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งรูปที่พึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจน่ารื่นรมใจ ประกอบด้วยโลกามิตรโดยความเป็นของอันตนไม่ได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงรูปที่ตนไม่เคยได้มาก่อน อัปปติลาภังวาอัปปติลาภโตสมนุปัสสโต อันล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้ว โทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเรือน โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหู โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคล ผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูก โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกาย โทมนัสย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งธรรมที่พึงรู้แจ้งทางใจ ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจน่ารื่นรมใจ ประกอบด้วยโลกามิตรโดยความเป็นของอันตนไม่ได้เฉพาะหรือหวนระลึกถึงธรรมที่ตนไม่เคยได้มาก่อนอันล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้ว โทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเรือน เหล่านี้แลโทมนัสอาศัยเรือน6ประการ ในสัตตบท36นั้นโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ6ประการอะไรบ้าง คือ เพราะรู้ความที่รูปทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยง เห็นความแปรปรวนความคลายกำหนัดและความดับว่า รูปในกาลก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาตามที่เป็นจริงอย่างนั้น เพราะเห็นด้วยปัญญาโดยชอบโทมนัสย่อมเกิดขึ้น แล้วตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์ว่า ในการไรเราจักบรรลุตถายตนัง ที่พระอริยะทั้งหลายได้บรรลุอยู่ในบัดนี้ เพราะความปรารถนาเป็นปัจจัยโทมนัสจึงเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์ด้วยประการฉนี้ โทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่า โทมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่เสียงทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยงโทมนัสย่อมเกิดขึ้น เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่กลิ่นทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยงโทมนัสย่อมเกิดขึ้น เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่รสทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยงโทมนัสย่อมเกิดขึ้น เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่โผฏฐัพพะทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยงโทมนัสย่อมเกิดขึ้น เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่ธรรมทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยง เห็นความแปรปรวนความคลายกำหนัดและความดับว่า ธรรมในกาลก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ตามที่เป็นจริงอย่างนั้น เพราะเห็นด้วยปัญญาโดยชอบโทมนัสย่อมเกิดขึ้น แล้วตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์ว่า ในกาลไรเราจักบรรลุตถายตนังที่พระอริยะทั้งหลายได้บรรลุอยู่ในบัดนี้ เพราะความปรารถนาเป็นปัจจัยโทมนัสจึงเกิดขึ้นแก่เขาผู้ตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์ด้วยประการฉนี้ โทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ เหล่านี้แลโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ6ประการ ในสัตตบท36นั้นอุเบกขาอาศัยเรือน6ประการอะไรบ้าง คือ เพราะเห็นรูปทางตาอุเบกขาจึงเกิดขึ้นแก่ปุถุชน ผู้โง่เขลางมงาย ผู้ยังไม่ชนะกิเลสยังไม่ชนะวิบาก ผู้ไม่เห็นโทษไม่ได้สดับ เป็นคนกิเลสหนา อุเบกขาเช่นนี้ยังล่วงพ้นรูปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่าอุเบกขาอาศัยเรือน เพราะฟังเสียงทางหูอุเบกขาจึงเกิดขึ้น เพราะดมกลิ่นทางจมูกอุเบกขาจึงเกิดขึ้น เพราะลิ้มรสทางลิ้นอุเบกขาจึงเกิดขึ้น เพราะถูกต้องโผฏฐัพพะทางกายอุเบกขาจึงเกิดขึ้น เพราะรู้แจ้งธรรมทางใจ อุเบกขาจึงเกิดขึ้นแก่ปุถุชนผู้โง่เขลางมงายผู้ยังไม่ชนะกิเลสยังไม่ชนะวิบาก ผู้ไม่เห็นโทษไม่ได้สดับเป็นคนกิเลสหนา อุเบกขาเช่นนั้นยังล่วงพ้นธรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่า อุเบกขาอาศัยเรือน เหล่านี้แลอุเบกขาอาศัยเรือน6ประการ ในสัตตบท36นั้น อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ6ประการอะไรบ้าง คือ เพราะรู้ความที่รูปทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยงเห็นความแปรปรวนความคลายกำหนัดและความดับว่า รูปในกาลก่อนและบัดนี้ทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ตามที่เป็นจริงอย่างนั้น เพราะเห็นด้วยปัญญาโดยชอบอุเบกขาย่อมเกิดขึ้น รูปานังตเววะอนิจจตังวิทิตวา วิปริณามะวิราคะนิโรธัง ปุพเพเจวะรูปา เอตระหิจะสัพเพเตรูปา อนิจจาทุกขาวิปริณามะธัมมาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะปัสสโตอุปัชชติอุเปกขา อุเบกขาเช่นนี้ ย่อมล่วงพ้นรูปได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่า อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่เสียงทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยงอุเบกขาย่อมเกิดขึ้น เราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่าอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่กลิ่นทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยง อุเบกขาย่อมเกิดขึ้น เราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่าอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่รสทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยงอุเบกขาย่อมเกิดขึ้น เราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่าอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่โผฏฐัพพะทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยงอุเบกขาย่อมเกิดขึ้น เราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่า อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ เพราะรู้ความที่ธรรมทั้งหลายนั้นแลว่าไม่เที่ยงเห็นความแปรปรวนความคลายกำหนัดและความดับว่า ธรรมในกาลก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาตามที่เป็นจริงอย่างนั้น เพราะเห็นด้วยปัญญาโดยชอบอุเบกขาย่อมเกิดขึ้น อุเบกขาเช่นนี้นั้นย่อมล่วงพ้นธรรมได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกอุเบกขานั้นว่าอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ เหล่านี้แลอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ6ประการ คำที่เรากล่าวแล้วว่าพึงทราบสัตตบท36ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้วว่าในสัตตบท36นั้นเธอทั้งหลายอาศัยธรรมนี้แล้วจงละธรรมนี้เสีย เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย ในสัตตบท36นั้น เธอทั้งหลายจงอาศัยพึ่งพิงโสมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นแล้ว จงละ จงก้าวล่วงโสมนัสอาศัยเรือนหกนั้นเสีย การละการก้าวล่วงโสมนัสเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ในสัตตบท36นั้น เธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงโทมนัส อาศัยเนกขัมมะหกนั้นแล้ว จงละ จงก้าวล่วงโทมนัสอาศัยเรือนหกนั้นเสีย การละการก้าวล่วงโทมนัสเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ในสัตตบท36นั้นเธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหกนั้นแล้ว จงละจงก้าวล่วงอุเบกขาอาศัยเรือนหกนั้นเสีย การละการก้าวล่วงอุเบกขาเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ในสัตตบท36นั้น เธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงโสมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นแล้ว จงละจงก้าวล่วงโทมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นเสีย การละการก้าวล่วงโทมนัสเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ในสัตตบท36นั้น เธอทั้งหลายพึ่งพิงอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหกนั้นแล้ว จงก้าวล่วงโสมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นเสีย การละการก้าวล่วงโสมนัสเหล่านั้นมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย อุเบกขาที่มีประเภทต่างกันอาศัยอารมณ์ต่างกันก็มี อุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอาศัยอารมณ์เดียวกันก็มี อัตถิภิกขเวอุเบกขานานัตตานานัตตสิตาอัตถิอุเบกขาเอกัตตาเอกัตตสิตา อุเบกขาที่มีประเภทต่างกันอาศัยอารมณ์ต่างกันก็มีเป็นอย่างไร คืออุเบกขาในรูปก็มีอุเบกขาในเสียงก็มีอุเบกขาในกลิ่นก็มีอุเบกขาในรสก็มีอุเบกขาในโผฏฐัพพะก็มีอุเบกขาในธรรมก็มี อัตถิภิกขเว อุเบกขารูเปสุ อัตถิสัทเทสุ อัตถิคันเทสุ อัตถิระเสสุ อัตถิโพธัพเพสุ อัตถิธัมเมสุ นี้จัดเป็นอุเบกขาที่มีประเภทต่างกันอาศัยอารมณ์ต่างกัน อุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอาศัยอารมณ์เดียวกันเป็นอย่างไร คือ อุเบกขาที่อาศัยอากาสานัญจายตนะก็มี อุเบกขาที่อาศัยวิญญาณัญจายตนะก็มี อุเบกขาที่อาศัยอากินจัญญายตนะก็มี อุเบกขาที่อาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะก็มี นี้จัดเป็นอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอาศัยอารมณ์เดียวกัน ในอุเบกขาสองประการนั้นเธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอาศัยอารมณ์เดียวกันแล้วจงละจงก้าวล่วงอุเบกขาที่มีประเภทต่างกันอาศัยอารมณ์ต่างกันนั้นเสีย การละการก้าวล่วงอุเบกขานี้มีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงอตัมมยตาแล้ว จงละจงก้าวล่วงอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอาศัยอารมณ์เดียวกันเสีย การละการก้าวล่วงอุเบกขานี้มีได้ด้วยอาการอย่างนี้ คำที่เรากล่าวแล้วในสัตตบท36นั้นเธอทั้งหลายอาศัยธรรมนี้แล้วจงละธรรมนี้เสียดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้วว่าพึงทราบสติปัฏฐานสามที่พระอริยเสพ ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นผู้สอนควรเพื่อสั่งสอนหมู่ เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายผู้สอนในโลกนี้เป็นผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า นี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลาย นี้เป็นไปเพื่อสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของผู้สอนนั้นย่อมไม่ฟังไม่เงี่ยโสตสดับไม่ตั้งจิตรับรู้และประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอน ในข้อนั้นตถาคตไม่มีใจยินดีไม่ชื่นชมและไม่ถูกรั่วรด มีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสติปัฏฐานประการที่หนึ่งที่พระอริยะเสพ ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นผู้สอนควรเพื่อสั่งสอนหมู่ อีกประการหนึ่งผู้สอนเป็นผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า นี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลาย นี้เป็นไปเพื่อสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของผู้สอนนั้นบางพวกไม่ฟังไม่เงี่ยโสตสดับไม่ตั้งจิตรับรู้และประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอน บางพวกฟังด้วยดีเงี่ยโสตสดับตั้งจิตรับรู้ไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอน ในข้อนั้นตถาคตก็ไม่มีใจยินดีไม่ชื่นชม ไม่มีใจยินดีก็มิใช่ไม่ชื่นชมก็มิใช่ เว้นความมีใจยินดีและความไม่มีใจยินดีทั้งสองอย่างนั้นแล้ว จึงเป็นผู้วางเฉยมีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสติปัฏฐานประการที่สองที่พระอริยเสพ ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นผู้สอนควรเพื่อสั่งสอนหมู่ อีกประการหนึ่งผู้สอนเป็นผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า นี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลาย นี้เป็นไปเพื่อสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของผู้สอนนั้นย่อมฟังด้วยดีเงี่ยโสตสดับตั้งจิตรับรู้ไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอน ในข้อนั้นตถาคตมีใจยินดีชื่นชมและไม่ถูกรั่วรดมีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสติปัฏฐานประการที่สามที่พระอริยเสพ ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นผู้สอนควรเพื่อสั่งสอนหมู่ คำที่เรากล่าวแล้วว่าพระอริยเสพธรรมคือสติปัฏฐานสามซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นผู้สอนควรเพื่อสั่งสอนหมู่ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้วว่าพระอริยะนั้นอันเราเรียกว่าเป็นสารถีผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย ช้างที่ควรฝึกอันควานช้างบังคับให้วิ่งย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้นคือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือหรือทิศใต้ ม้าที่ควรฝึกอันคนฝึกม้าบังคับให้วิ่งย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้น คือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือหรือทิศใต้ โคที่ควรฝึก อันคนฝึกโคบังคับให้วิ่งย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้นคือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือหรือทิศใต้ แต่บุรุษที่ควรฝึกอันตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสอนให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปได้ตลอดทั้ง8ทิศคือผู้มีรูปย่อมเห็นรูปทั้งหลายได้ นี้เป็นทิศที่หนึ่ง ผู้มีสัญญาในอรูปในภายใน ย่อมเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกได้ นี้เป็นทิศที่สอง เป็นผู้น้อมใจว่างามทั้งนั้น นี้เป็นทิศที่สาม เพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเพราะดับปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง จึงบรรลุอากาสานัญจายตนะอยู่ ด้วยการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุด นี้เป็นทิศที่สี่ เพราะก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะอยู่ ด้วยการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด นี้เป็นทิศที่ห้า เพราะก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุอากินจัญญายตนะอยู่ ด้วยการทำในใจว่า อะไรอะไรก็ไม่มี นี้เป็นทิศที่หก เพราะก้าวล่วงอากินจัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะอยู่ นี้เป็นทิศที่เจ็ด เพราะก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ นี้เป็นทิศที่แปด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่ควรฝึก อันตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสอนให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปได้ตลอดทั้งแปดทิศ คำที่เรากล่าวแล้วว่า พระอริยะนั้น อันเราเรียกว่าเป็นสารถีผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว